บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC
แม่เตรียมรอสัญญาณจากพ่อนะ
เอาเลยเรา เดี๋ยวพอตัดเนาะ
ผมเตรียมสว่าน
มุมเดิมมุมเก่า เลย
ดับกินปลาช่อน เผา
มีจันเล็กเหรอ
ไฟโล
เดินลงน้ำเยอะเลย อย่าลงปลาเยอะปลาจัง
ที่บ้านพี่เบาอ่ะ
ปล่อยน้ำลง
ปลามันบืนอ่ะมันไม่ลอยหรอกมันปล่อยเมือก
โอ้
เรื่องมากก็กินอะไรกินเกลือ
มา
สวัสดีฮะทุกท่าน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมนี่ต่องานต่อเนื่อง
สวัสดีครับตอนนี้เราก็ เข้าสู่แผ่นที่4เนาะของด้านนี้
เริ่มต่อแล้วนะครับผม
กล้องก็ไม่ได้
งานยังคงเดินแบบต่อเนื่องเอาลืมวัดหรือเปล่า
ไอ้กะเดี๋ยวนี้ติ๊กได้เลยเนี่ย
ติ๊กให้ไหม
ไอ้
เอาชนเหล็กเฉยๆบอก
ชนจะแล้ว
มันเสาวัดสองเส้นแล้ว
โอ้ทำไมลมดีจังเลยนี่ผัวค่อยไปไหนอ่ะ
ยังเลย
ผัวเจ้านี้แล้ว
ผัวเจ้าหน้าตาเป็นอะไร
ฮะ
วัดก่อนบอก
ผัวเจ้าหน้าตาเป็นยังไงก็จะถาม
เพื่อความชัวร์เพื่อความเป๊ะจัดไป
แต่ละรอนบอก
อันล่อๆอ่ะ
เอ็กกี้ตัดคนเดียวเอ็กกี้
ผัวค่อยหาย
เดียวก็ได้
ตัดคนเดียวเลยไม่ต้องตัดวัดอะไรทั้ง
ได้
เออเดี๋ยวตัดคนเดียวเลย
เออวันหลังพี่นายเราไปไหนวะ
มันจะเหลื่อมกันนิดนึงเรียเอา
เออนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
ห้องน้ำมั้ง
เอา
เพื่อความไวใช่ไหม
ทำเป็นแบบเนาะ
ว่าแม่นไปอุบัติเหตุคุณบอก
เป็นแบบเลยป่ะ
มันนี่เสาไอ้ฉากไงไปวัดอะไรกันทำไม
ไม่เห็นนะ
ตัวเสาเรายืนได้ฉากใช่ไหม จัดไป
จะติดเป็นมันพรุ่งนี้ก็มีเสร็จแล้วเนี่ย
ลา
เรื่องรำคาญเจ้าของบ้านเลยเนี่ย
สุด
ช่างใหญ่สั่งการแล้ว
ผัวค่อยหายไหม
พี่บ่าวขอบคุณนะ
ถ้าไม่พูดเห็นไหมพูดยิ่งทำยิ่งทำสู้อีก
โอเคพี่ถึงขอบเนาะ หรือว่าเข้าไปข้างใน
โอเคคนน่ะ
พอละ
เอาเลยครับกินเลย
ล่าสุดลูกพี่
ตาผัว
เดี๋ยว
ทน
ฉันหายไปใส่
แผ่นต่อไปเนาะพี่บ่าวเผยแล้ว
เอาสิพูดแล้ว
อ่ะ
ว่าเราจะ
ที
โอเค
วัดนะฮะวัดด้าน
เอามา
นี่เราไปหาเจ้าป่ะ
ล่างแล้วก็ตัดมาเลย เพื่อความไวนะฮะ
ผัวไปหาเมียเมียก็ไปหาผัว
เดี๋ยวก็จะมีคนตัด
เอา
สวัสดี
อยู่ตรงนู้น
ติ๊กนะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนทำงาน
หนึ่งคนแล้วก็คนยิงตรงนี้ ตามหลังเลยเดี๋ยวรอติดตามรับชม
ละเมียเจ้าก็อยู่นี่ละผัวเจ้าก็อยู่นี่ละ
อยู่สายผัวข่อย
โอ้พริกข้าวคุณ
ไปเฮ็ดข้าวเขารถส้มตำ
ผัวเจ้าอยากเป็นนักข่าว
ผมเป็นนักข่าว เป็นนักข่าวหาไปหาเสาเนี่ย
ข่าวด่วนข่าวดังข่าวเด่นข่าวเที่ยงข่าว
อะไรอะเอิร์ธ ข้าวอะไรอ่ะ
เย็นข่าวค่ำ
อยากทำ
ข้าวสด
ข่าวสด ครบทุกเหตุการณ์
เป็นอะไรสู้ตาย
เฮ้ย
ไปที่บอกจับ ยังไม่ได้สองแผ่นนี้แล้ว เอาขึ้นมา จากเส้นไหม
ให้
ไอ้มันลากลงอยู่ดีเนี่ย
ผมจับอันไหน
วัดตลับเมตรดึงมาเลยไหม
งงเลย โอ้โห เอาเส้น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 ออก
แล้วมันไม่ตรงด้วยนะนี่ เป็นยังบ่
ตัวอย่าง
ตรงเลย
เอาเส้นออกนะอย่าให้เหลือเส้นนะ
ครับผม
ไป ได้เอาไป
โอ้
อ่ะรอก่อน
เดี๋ยวพี่บ่าวก็จะวัดตัดรอเนาะเดี๋ยวพวกเราสามคนก็จะไล่ยิงเลยนะครับ
มาก้าวมา
เพื่อความรวดเร็ว
นี่ว่าไง
แล้วก็วัด
ใช่ เอาอันนี้บะ
ได้ป่ะ
อะ
ต้องเลี้ยวป่ะ
ได้ปะ
ตัว
ไม่อยู่นะ
ฮะ
ตัว
อะไรตัว
นี่ตรงกันนะตรงหรือเปล่า
ตรงมากเลย
นี่
นะ
ตรงอ่ะ
กินเลยนะ
เย้
ตรง มาผมจะยิงให้ดูนี่ ยิงให้กระจาย
เอาถอยอยู่อ่ะ
ฮะไม่รู้
เพชรเลย
ไม่แก้ ตรงนี้ลงเนาะ
ยิงไม่บะ
ไม่ต้อง
เฮ้ยเลยตะลุนเสียหน้าเว้ย
คนแรงดีเกินไป
เดี๋ยวแก้กันต่อไป
ต้องหนักได้อีกนะ นี่ไปเลยครับต้องเห็นขา
เลย
ต้องเห็นขา
นี่ขาพอแล้วล่ะ
ไม่ต้องดูแล้ว
ที่พลาดเลยเมื่อกี้ไม่เห็นผมตอนผมยิงนะ
นี่ขาเขารู้ว่าเราทำงาน
ไม้แบะเลย
ถ่ายไปเลยเดี๋ยวถ่ายไปเลย
ไป
เยี่ยมเหรอเอก
เอียงดิ
อาบน้ำเลย
ลุด
เอารดน้ำจับอ่ะ ไปเพนเดียวเลยเพนหน้าเพนเดียวเลย
จับระดับเอา
อาบน้ำเลย ตกตก เลี้ยเหรอ
เลีย
เลี้ยใช่ไหม
ยิงแล้วก็
เลี้ยเปล่า
ไประดับน้ำ
เออน้ำดีกว่าตัว
นะ
ประมาณนี้เนาะ
ไปแต่ไม่ ทำไมมันร้อน
ไอ้มาหาต้นไม้ไหนตรงแก้กุกุดอะไร
สั้นสั้นครับก้อนครับ
เหรอ <laughs> อ่ะมือเฮือมันน่าเฮือมือเฮืองนะ
สั้นขากล้องนะจ๊ะจะบอกให้
ล่าสุด พี่บ่าว เผยแล้ว
ไปแล้วเออ
กูตามให้จะละอ่ะมือเฮือมันจะ ทายมาให้บันไดไปสมอ
เอามาเอามา พอดีเปล่า
สวัสดีครับ
ใช่ ว่าติลเป็นตัวในเซชี โอ้ ให้ลงมือให้ลงมือ
ไปแล้ว
พร้อมไหม
อืม
สี่ก็ล่าสุดเนาะ ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก
กี่แผ่นนะ
ในส่วนของด้านข้างฝั่งสุดท้ายเนาะ มีลุ้นครับมีลุ้น ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยเนาะ
อ่ะเรา
เห็นบันไดป่ะ
โอเคครับ FC นะ
ต้องไปดูในช่องผม
เห็นบันได
ต้องอายสเปะสลอไปแล่เด้อ
เออใช่ตัวนี้ยังไม่ได้ยิงนะตัวนี้นะผมน่ากัปตันจะยิง
ใช่
เอากันเอากัน ใครเอากัน อันนั้นเอากันข้างบนน่ะ
เดี๋ยวมันกระพือ
เออ โอเคนะครับผม FC รอครับรอสวัสดีครับ